มาพร้อมแล้วครับน้าเล่ลุยเลยน้าเล่นะดูโอ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้ด่วนด่วนด่วน
คุณ มันเป็นไส้ไหมเด้มันไม่ใช่ไส้ที่เขาเรียกว่าแช่แข็งอะโอ้ตำโจ๊ะโจ๊ะครับเบิ่งดู
นี่นะโอ้ยว่าตำใน
แตงตำน้ำส้าบ่าแตงใส่น้ำปูน้ำลายแตกเลย
ไม่ต้องออมไม่ต้องออม
คุณขึ้นเวทีแล้วครับขึ้นเวทีแล้วครับ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับสวัสดีตอนบรรยากาศตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้จะชวนน้าเล่มากินข้าวเที่ยงชวนน้าเล่มากินข้าวเที่ยงที่สวนครัวลุงเด่นครับไปตลาดหนองบัวแดงมาไปเจอไส้วัวนะแม่มันอาทิตย์กำลังเอาไส้วัวสดๆมาขายครับก็เลยไม่ได้กินลาบดิบก็กินไส้วัวก็ยังดีนะวันนี้บรรยากาศตอนบ่ายๆครับนี่เราก็จะนี่จุดเตากันแล้วจะมีเมนูเด็ดๆมากินข้าวกันที่สวนครัวลุงเด่นครับบรรยากาศตอนบ่ายโมงน้าเล่เพิ่งไปไถนาจะทันเพิ่งกลับมาก็เลยชวนน้าเล่มากินข้าวเที่ยงกันครับข้าวเที่ยงประมาณเกือบบ่ายสองนะตอนนี้นะครับหิวแล้วครับอันนี้หิวจริงเกือบบ่าย2 โมงละฮะบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับที่เชียงรายเห็นไหมโอ้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับวันนี้โอ้ถุงใหญ่มาเลยน้าเล่สวัสดีครับ
ครับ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 โอ้สวัสดีครับพี่น้องทุกคนสวัสดีสวัสดี
ครับมากินข้าวเที่ยงเที่ยงกันเด้อ
เอาบ้านเราลุงเด่น
นี่น้าเล่ผมจะทำซ่าให้น้าเล่กินวันนี้
ฮะ
ซ่า
ซ่าซ่า
ซ่าไม่ได้กินนานแล้วนะเราไม่ได้กินซ่ามานานแล้วนะ
นี่เหรอ
นะ
ซ่านี่ดิ
มาจะมาจะบอบอ
เนี่ย
บอบอ
ซ่าอะไร
นี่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 ดูนี่
มีอะไร
นี่นี่น้าเล่ลองเปิดนี่ให้ดูก่อนนี่แหละ
ฮะ
กินกับไส้ย่าง
กะปิ
บอ
อ๋อ
อันนี้อันยังนะคืออะไรให้ดูหน่อย
เห็นดำๆเนี่ยดำเนี่ยดำละแซ่บเลยเด้ออันไหนดำๆมันแซ่บเด้อพี่น้อง
ทำเหมือนกับซ่าวัวเป๊ะเลย
ยังนาเล่ละดำๆอาจจะแซ่บอยู่เด้อ
ครับอันนี้จะทำเหมือนซ่าวัวเป๊ะเลยซ่าบ่าแตง
หอม
นะคนนั่นนี่เคยกินตอนซ่าบ่าแตงนั่นนี่ผมเคยกินอ๋อ
ซ่าบักแตงคนอีสานเนี่ยเขาซ่าเขาผ่าใส่หมูใส่
อันนี้ซ่าบ่าแตงทางเหนือใส่ผักไผ่ใส่หอมด้วนผมเก็บมาเรียบร้อยแล้วใส่น้ำปูใส่พริกสดใส่กระเทียมจีใส่พริกจี
ว่ามาน้ำลายอื่นน้ำลายเอียกๆแล้ว
กินกับไส้ย่างกินกับคอหมูย่าง
บ่ายสองแล้ว
ครับ
ปกติธรรมดาแล้วมันต้องนอนเล่นเราเด้อตอนนี้เราไม่ได้เฮ็ดเวียก
ครับครับวันนี้เราจะมี
ซ่าบักแตงใส่น้ำปูเนาะ
ซ่าบ่าแตงครับซ่าบ่าแตงวันนี้มีซ่าบ่าแตงครับแล้วก็มีคอหมูย่างแล้วก็มีไส้ย่างนั่นเลยนี่ไส้นั่นเลยให้ดูหน่อยเกือบ2 โลมั้งเนี่ยวันนี้
มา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 
นี่ครับมีจะเอาแจ่วขมก็ได้แถมขี้เพี้ยยังเก้ามาเลย
เดี๋ยวเอาสาวไส้แล้วทีนี้ครับ
สาวไส้จะทักเปียเอยหรือจะอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยเลยไส้สดๆครับนู่นนู่น
พี่น้อง
นู่น นี่ครับ เยอะนะครับ โอ้โห นี่ ไส้วัวสดๆ ไม่ใช่ไส้วัวที่แช่มานะครับ อันนี้เป็นไส้วัวสด รสชาติมันจะดี เดี๋ยวให้น้าเล่ถักเปียก็ได้ เตากำลังร้อนๆ ผมก็จะทำพิธีส้าบ่าแตงครับ
แต่ว่าน้าเล่ก็เอาบักซั่วนั่นนี่
น้าเล่กับซั่วบักแตงคือกันบ่
ซั่วบักฮุง
นอนน้าเล่ซั่วบักฮุงผมจะ
ผสมบักแตงรวมมิตรเลย
ครับครับ แต่ผมจะส้าบ่าแตงให้น้าเล่กินวันนี้
น้ำจิ้มนี่บ่ต้องเลยก็ได้ลุงเด่นครับ ย่างนี่
แม่นบ่
วันนี้ ใส่นี่เลย
วันนี้ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มครับ วันนี้นะ น้าเล่บอก นี่ครับ ไส้สดๆ นี่ครับ มีคอหมูย่างอีกโลกว่า นี่น่ากินเนี่ย ไส้มันหวานนะครับ ไส้งัวครับ แซ่บนะครับ น้าเล่ลุยเลยน้าเล่นะ ดู นี่ครับ
เนี่ย
<laughs> นี่น้าเล่ ของโปรดเราเลยแหละน้าเล่นี่นะ กับลุงเด่น
แต่ว่าตอนนี้ทำใจครับ ความฮ้อนอยู่เนาะลุงเด่น
ครับครับ น้าเล่บอกสูตรนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวร้านนี้เราจะย่างไส้โดยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มครับ เพราะน้าเล่จะทำ
มีน้ำจิ้ม
ทำ ใครเรียกที่น้าเล่ทำมันก่อน
ใช่
นะครับ
ใช่น้ำจิ้ม
มีตำบักหุ่งเผ็ดๆ แจ่วบักหุ่งครับ
แจ่วบักหุ่ง
แจ่วบักหุ่งสดน้ำ เดี๋ยว เอาละ เดี๋ยวผมจะผ่าแตงละ เดี๋ยวผมจะทำผมก่อน นู่นนะครับ มาละ มาละ มานะครับ มาดูเทคนิคในการทำส้าบ่าแตงครับ ใช้แตงกวาลูกใหญ่ๆ นะครับ พยายามใช้แตงกวาลูกใหญ่ๆ หน่อย แล้วก็ผ่าครึ่งมาเลย นี่เป็นอาหารเหนือ นี่ครับ แล้วก็ใช้ช้อนขูดนะครับ ขูดเอาแต่เนื้อข้างในมันมา อยู่ไฮ่อยู่สวนกินอร่อยครับ สูตรนี้นะ ส้าบ่าแตงครับ ใส่ผักไผ่ ใส่หอมด่วนเหมือนกันเลย นี่ขูดเอาแต่เนื้อมันครับ หมักแต่เกลือนั่นเลยเนาะ
หมักแต่เกลือแล้วลุงเด่น
ครับ
เพราะว่าเขามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาแล้วว่าแม่นน้ำจิ้มเขามีไอ้ตัวชดเชยน้ำจิ้มแล้วมื้อนี้
ครับ ครับ นี่แตงลุงเด่นก็ได้แล้ว เดี๋ยวเอาอีกสักสองลูกครับ เอาเต็มถ้วยเลย จะได้ซดหิวข้าววันนี้
พ่อกินมาแล้วลุงเด่นนี่
ก็ยังว่า
ฮะ แค่
กองข้าวน้อยค่าแม่นี่บอกพอเอาสี่ลูกครับ หิว หิว
เนื้อแค่ 2-3 โลนี่ไหม พ่อกินว่าแล้วมื้อนี้
เนี่ย อันนี้อีกโลนึงอะ คอหมู เอ้ย หิวเนาะ หมูหิวจนจะกินดิบได้อยู่แล้วนะ น้าเล่ตอนเนี้ย ถ้าว่ามีใครเห็นผมจะ โอ้ อันนี้สูตรไหนอีกนี่น้าเล่เนี่ย สูตรลอยกระทงบ่นี่
ไอ้นี่ขนมจ๊อก ไอ้ปิ้งหมูขนมจ๊อก
อ๋อ นี่ครับ ย่างเกลือ หมักกับเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ครับ น้าเล่ โอ้ นี่เยอะครับ
คิดว่าสิดอกเด่น ลุงเด่น จักมันเป็นยังไง ลองเบิ่ง
มันจะได้บ่ไหลเนาะ มันจะได้ไม่ไหลลงรูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้น้าเล่ทำแป๊บหนึ่งครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้น้าเล่ เอา นี่ครับพี่น้อง ครับ อ่ะ กินข้าวไปบ่ายๆ แล้วครับ ช่วยกันทำป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเลย เราหิวกันแล้ว อ่ะ ไส้ใหญ่น้าเล่ ลองน้าเล่เอามาใส่จัดเต็มเลยครับ น้าเล่ลองกลับดูนะ ไฟมันแรงหน่อยนะ แต่ว่าหอมหอมไหมน้าเล่ ไส้กับไฟ
อุ้ยขึ้นดิ
มันร้อนนะ ระวังมันร้อนเด้อ เอามันมา เอากลับมาลายเพชรก็ได้น้าเล่ เพราะว่าลมไปทางนู้น มันเลยร้อนไปทางนู้น โอ้
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
พูด โอ้ พี่น้อง
ด่วนด่วนด่วน
คุณโอ้ดูสีสันครับ นี่ครับพี่น้องมาดูส้าบ่าแตงคนเหนือครับ มีแค่พริกกับกระเทียมแค่นั้นเองครับนะเอามาย่างไฟพอหอมๆให้มันสุกครับให้มันสุกนิดนึง นี่ครับย่างไฟไปเลย เดี๋ยวเราก็ทำซ่าครับไส้ก็เริ่มได้ตีละนะ โอ้สีสัน นี่ครับ โอ้หอมถ้ากินข้าวกล้องได้แล้วนี่หอมจริงครับหรือว่าไม่รู้เราหิวมากก็ไม่รู้แต่ว่าหอมมาก ไอหอมหอมไหม
ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างแต่ว่าความหิวเราเป็นสิ่งสำคัญโรงเรียนเดี๋ยวนี้
ครับ หอมไส้ย่างเนาะ
เฮ็ดให้ทรมานใน ไอ้นี่อยู่นี่
โอ้ยไส้ย่างไส้หอมๆครับ อันนี้เขาเรียกหอมไปสามบ้านจริงครับเพราะว่าลมมันแรงครับควันมันดี
ไม่เป็นขบวนแล้วเนี่ยเอา
ครับ น้าเล่ปิ้งแป๊บหนึงครับเดี๋ยวรอพริกสุกผมก็จะไปทำซ่าให้น้าเล่ได้กินวันนี้เอามาชิมก่อน
มา
สุกยัง
เนี่ยโรงเรียนนี่เอามา test ก่อน test ก่อน
เทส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 เลยหิมโอ้ยเอา
<laughs>
เดี๋ยวเรามีดเดี๋ยวหามีดให้น้าเล่ก่อนเด้อ
เอาฟ้าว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 
เอา รอชิมแล้วนะหิวจริงนะเนี่ยจะบ่าย 3แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเนาะ
โรงเรียนจับเลย เออใส่เข้าไปควบเข้าไป นั่นนะจัดเลย
พี่น้อง เอาเลยชิมมึงก่อน กินขาเตาเนาะ
นะ
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ขาเตา ได้อยู่เนาะมักเกลือมันเป็นไส้ไหมเด้มันไม่ใช่ไส้ที่เขาเรียกว่าแช่แข็งอ่ะ คิดถึงข้าวก่อนเลยอ่ะ คิดถึงข้าวเหนียว เค็มๆมันๆ โอ้แซ่บ
เห็ดเกลือใช้ซั่วบักแตงซั่วบักฮวงอยู่ ข้างโรงเรียน
กรอบเด้งดีขนาดเลยครับ กรอบเด้ง มาตำบักหุ่ง
ไม่เยอะไม่เยอะเอาแค่ นิดเดียวเอาแค่ประมาณไอ้2 ขีด
อ๋อครับ ใส่หลายๆอย่างเนาะ
ใช่
ซั่วบักฮุงนั่นเลยเน้นพริกครับเผ็ดเปรี้ยวเค็มปลาร้านัวๆเอาเป็นน้ำจิ้มกับไส้ย่างไปเลย มันตั้งจีแซ่บ มันละบักหุ่งต้นนี้กรอบๆไปนะเลย
อืมเป็นสายพันธุ์ดี
เนี่ย ไม่รู้มาจากไหนต้นเนี้ยกรอบกว่าทุกต้น ซั่วบักหุ่งตำบักหุ่งนี่ซับเอาจังซี่มันอร่อยกว่าขูดนั่นเลยเนาะ ผมว่าสับนี่มันแซ่บกว่าขูด
ใช่มันก็วางสั่นแหละส่วนมาก ส่วนเรียกอะ
มันต้องเอาเล็กนั่นเลยเนาะ
ไม่
ใหญ่ๆเลยนี่ครับพี่น้องใหญ่ๆเลย มันขวบเก็บเลย แถมหน่อยแล้วกันอ่ะ นี่ขึ้นนั่นเลย ส่วนผมก็จะตำ ส้าบะแตงใส่น้ำปูเดี๋ยวเอาเตรียมเครื่องปรุงก่อนขาดไม่ได้เลยครับนี่ ใบผักไผ่นะครับแล้วนี่คือผักแพรว เฮ้ยอันนี้หอมดวนสาระแหน่อันนี้ผักแพรว ใส่ผักไผ่หอมดวนครับใส่น้ำปูพี่น้อง อึบอึบอ่ะ อันนี้ก็ซอยใส่เลย ซอยผักไผ่ซอยหอมดวนนี่ผมจะตำละผมจะซ่าบะแตงละ มันเหมือนการทำซ่าเนื้อครับ เมนูนี้กินกับย่างเนื้อย่างหมูย่างเนื้อมันเข้ากันดี นี่สาระแหน่ เด็ดเป็นใบใส่ก็ได้ น้าเล่ผมเคยกินครั้งแรกครับน้าเล่จะได้ชิม
ใช่ใช่ใช่
นี่
ว่าเคยกินสูตรนี้ยักเทีย
ของเป็นอาหารคนเหนือแต้ๆคนเหนือทุกคนต้องเคยได้เกือบจะทุกคนต้องเคยได้กิน อร่อย
อาหารประจำท้องถิ่นเลยน้องเด่นเนาะ
ท้องถิ่นท้องถิ่น
ท้องถิ่นเหนือ
ครับ
ขนาดเลยยังเราเรียกอยู่เหนือนะไม่เคยได้กินเลยเนี่ย
นี่วิธีทำก็ไม่ยาก เอาพริกกับกระเทียม ย่างไฟหน่อยๆใส่เข้าไปความกลมกล่อมมันมาจากน้ำปูครับ บางบ้านเขาก็ใส่กะปินิดนึงนะ ใส่กะปิเข้าไปหน่อยก็เพิ่มความเข้มข้นของส้าบ่าแต๋งครับ ใช้ กระเทียมเนี่ยย่างหน่อยหนึ่งมันจะได้บะหมี่เขียวพริกก็ย่างหน่อยหนึ่งจะได้ไม่เหม็นเขียว ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็โขลกเลย เดี๋ยวใส่พริกสดเข้าไปเพิ่ม นี่น้ำปูมา ใส่พริกสดเข้าไปเพิ่มหน่อย เหมือนกับพริกจะน้อยไป ใส่พริกสดเข้าไปอีกสัก4 ลูก สดเข้ามานี่รับรองพี่น้องเอ้ย นี่แล้วก็ น้ำปู มีขายตามท้องตลาดทั่วไปแต่ไม่รู้ว่าจะแท้หรือเปล่าแต่อันนี้คนซื้อกับคนรู้จัก น้ำ
ต้องซื้อแบบรู้ที่มาที่ไปโรงเรียน
นี่ใช่
ต้องมีคนการันตีเพราะว่าเนี่ย
ครับน้ำปูนี่ต้อง
บางเจ้าเนี่ยเอาปริมาณเอาหยังเฮ็ดไปแบบว่าบ่เฮ็ดไปบ่ถึกสัก
มันเก็บไว้นานนะครับน้ำปูเนี่ยถ้าเอาคือเขา เอาปูมา เก็บปูมาตำเอาจนได้แต่น้ำมันกรองเอาแต่น้ำมันแล้วไปต้มเคี่ยวจนมันเป็นมันแห้งๆก็นี่ แล้วก็ใส่บะแตงเข้าไปเลยครับซา เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆมาเลยครับนะใส่แล้วก็มีกะปิพอดีที่สวนกะปิใส่กะปิลงไปนิดนึง สีมันจะไม่ค่อยสวยนะครับสีมันจะเป็นสีของน้ำปูมันจะออกดำๆแบบนี้นะครับ สีของเขาประมาณนี้ ครับเวลาจะกินก็ตักมาอย่างนี้นะครับดู
บ่เน้นสีสันเนาะโรงเรียน
อันนี้มันเป็นสีของน้ำปูครับเติม
เราบ่เน้นสีสัน
ผงนัว เติมผงนัวไป
โรงเรียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นกล้องไม่เห็น แล้วก็อันนี้ก็ใส่ผักไผ่
แต่
ใส่ผักไผ่ใส่หอมดวนเข้าไปนี่ครับ คน น่าเรียกว่าไส้น่าเรียกจะปิวครับไส้น่าเรียกจะหนีความอร่อยจะหนีครับนี่ดู นี่นะครับเติมผงนัวเข้าไปเติมน้ำปลาเข้าไปนิดนึงนะครับแต่จะใส่เยอะเพราะว่าบางทีกะปิกับ นี่มันอาจจะเค็มแล้วนี่ใส่เข้าไป
หัวหักหัวขึ้นหมดแล้ว
นี่
ล่างถึก
พี่น้อง
น้ำก็ยังสิเป็นแนวอื่นบาดนี้
พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ส้าบ่าแต๋งครับโอ้กินกับข้าวเหนียวอร่อยเดี๋ยวผมชิมดูก่อนพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บนี่ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนี่ ส้าบ่าแต๋งใส่น้ำปูครับพี่น้องคนเหนือหันไซนี่น้ำลายแตก จ้วๆเลยครับเนี่ยใส่สะระแหน่แบบนี้เลยหอมผักไผ่ สะระแหน่ ชิมดู 5 ดาวแซ่บโอ้อร่อยมาก เดี๋ยวกล้องให้ไงอร่อยมาก น้าเล็ดกินน้าเล็ดที่ใจเนาะครับ ความเข้มข้นจากปูนาครับ เอามาใส่ครับผสมผสานเป็นอาหารล้านนาครับนี่ เหมาะกินกับข้าวเหนียวครับสุดยอดน้าเล่ก็จะซั่วบักหุ่งละน้าเล่ลองเอาเทเลยน้าเล่ลองชิมดูให้หน่อย
มาลุงเด่น
เรียบร้อยละ เคยกินบ่คือดำๆน้าเล่ว่าคือดำๆคือปลาแดก
เราจะแบบเราจะเบิ่งไอ้แค่หน้าตาครับอันของดำๆเนี่ย มันของดำๆก็มีดี มีแสบมีนัวกัน
คุณพี่น้อง
เดี๋ยวโอ้ยอื่นน้ำลายอีกอย่างเดียว
ลองชิมเบิ่งแน่น้าเล่เคยกินบ่ส้าบ่าแต๋ง
นี่ละครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวเอาน้ำปูให้น้าเล่ไปด้วยเลยนะ เพื่อน้าเล่กินแล้วติดใจวันนี้ถ้าน้าเล่กินติดใจกัน เดี๋ยวจะว่าน้ำปูบ่คืออันนี้อีกอ่ะ เอาซดคำใหญ่ๆเลยกับข้าวจะคำนี่นะ แซ่บครับ ปูนาแท้ๆกินกับคอหมูย่างกินกับหมูย่าง จังไดรสชาติ
โอ้แม่นขอเบิ้ล
เป็นจังได
ขอเบิ้ลนี่ขอเบิ้ลนี่แล้ว
จังได ทำไม่ยากนะแต่ว่าอร่อยครับกินกับไส้ย่างกินกับหมูย่างกินกับอะไรก็ได้อะ กินกับข้าวก็ได้ครับนี่เป็นอาหารกินกับข้าวนะครับเนี่ย คือบ่ ทำง่ายนะง่ายกว่าตำบักหุ่งอีก เนาะได้อยู่เนาะ แถมน้ำปูให้ไปเลยหนึ่งงาน FC ไม่ต้องถามมันน้ำปูไม่มีขายนะครับ
แสดงว่า
ฮะ บ่าแต๋งขาดตลาดอีก
ตายแล้วไม่เสียชาติเกิดแล้วได้กินแต่เนี่ย ได้กินไอ้ ตำน้ำไอ้ตำซ่าแตงนี่
ส้าบ่าแต๋งครับน่ากินจะตายเนี่ยกินกับข้าวได้ดูนั่นเลยอร่อยไหมอร่อยดูตัก น้ำในครกเลยครับโอ้ มันนัวดิ
มา
นัว
น้องเรียกกัน
น้าเล่ก็สิซั่วละไส้เขาก็สุกแล้วครับนะพร้อมกินข้าวแล้วน้าเล่ก็จะซั่วบักหุ่งแล้วพี่น้อง
มัน
นี่ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะดูนี่ โจ๊ะโจ๊ะเลยนะครับพี่น้องดู เหงื่อแตกเหงื่อไหลเหงื่อไหลไข่ย่อยกันแน่นอนครับวันนี้ ใส่บะเขือเลน ใส่กระเทียมนิดหน่อย ครับใส่มะเขือเทศ ใส่จักว่าใส่อย่างแล้วร้อนนะเลย
บ่ยากครับบ่แม่นบ่เฮ็ดให้มันยากครับ
ครับ
มันยังก็ได้
เติมน้ำปลาร้าเข้าไปนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ตำโจ๊ะโจ๊ะครับเบิ่งดู
นี่
ตามด้วยเส้นมะละกอไม่ได้ใส่เยอะใส่แบบมะละกอแบบหยาบๆ มะละกอยังไม่สะใจครับเพิ่มความหวานความหอม
มันจะมีน้ำจักหน่อย
ใส่แตงกวาเข้าไปเพิ่มครับ จั่วๆเลยครับพี่น้อง
โอเค
อะไรอีก มะนาว ตามด้วยมะนาว จวด ทั้งเผ็ดปลาร้า เผ็ด ทั้งเผ็ดและหอมปลาร้าครับ หอมน้ำปลานะ หอมมะนาวแป้นครับ ใส่ผักแป้นต่อครับพี่น้อง เคยกินบ่ครับพี่น้อง ตำมะละกอใส่ผักแป้นเนี่ย หอมนี่ดิ สูตรน้าเล่ครับ ใส่ผัก เวลาไปกินผัดไทยผมชอบกินมากอันเนี้ย
ยำต้นหอมอีก
ใส่ต้นหอมมาอีกครับ ที่ส้มตำที่หลวงพระบางเขาก็ใส่น้ำปูนะน้าเล่ คนประเทศลาวที่นู่นโตโต้นี่ก็กินนะ นครหลวงเวียงจันทน์เขาก็กินน้ำปูนะ พี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียง คุณ นี่ โอ้ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว
เออ มีตัวนี้ใส่ ใส่ได้ใส่ไป บ่มีบ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง
มะเขือ ครับ มะเขือนี่ลดความเค็ม มะเขือนี่กรอบดี มะเขือคางคกกว่านะเลยนี่
ใช่
พี่น้อง โอ้ เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราชิมพร้อมกันเลย
นี่นะ
พี่น้อง
โอ้ย ว่าตำน้อยๆ มันเป็นเรื่องแบบนี้เลย เอื้อนผู้ใดมาหาคนซอยกินในโรงเรียน
มีแต่ยายทันอะอยู่บนข้างบนน่ะ ตำบักแตงโรงเรียนจะสู้ได้ก่อนนี่ ไปๆ ขึ้นเวทีแล้วครับ หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เอาละครับ ถึงเวลารับประทานอาหารกันนะครับนะ มี
เป็นทางการแล้วมั้ง
ทางการแล้ว รอไม่ไหวแล้ว
อนุมัติแล้วเนาะ
อนุมัติแล้ว ครม. บอกกินเลย
จัดไป
ครับ คุณ ไส้หวานครับพี่น้อง ตำบัก ซั่วบักแตง ตำน้ำส้าบักแตงใส่น้ำปู น้ำลายแตกเลยนี่
ไม่ต้องออม ไม่ต้องออม
คุณ ขึ้นเวทีแล้วครับ ขึ้นเวทีแล้วครับ
ใส่เข้าไป
เอานั่นเลยเด้อ เขาเอา เขาก็ใส่กระติกมาฮ้อนๆ อยู่ครับพี่น้อง แต่ซ้อนเก่าผมอะ โอ้
กำลังฮ้อนอุ่นมาเดี๋ยวนี้
พี่น้อง ไส้งัวครับ เอาเด้ ดูเลย
จัดเลย จัดเลย ไม่ต้องเร่งเลยเนี่ย ไม่ต้องเร่งเลยบัดเนี่ย
เฮ้ย พี่น้อง น้ำจิ้มน้าเล่สุดยอด
ชุดเขาเลยบัดเนี่ย เร่งใส่ปูอย่างเดียวบัดเนี่ย
กินอย่างนี้หยุดไม่ได้เนี่ย มันเผ็ด น้ำจิ้มน้าเล่สุดยอดครับ
เอ้ย แม่นบ่ มันใส่ผงนัวหน่อยๆ นึงว่าแม่นยังแซ่บอยู่ดีโรงเรียน
ครับ
ใส่หน่อยแบบบางๆ แล้ววะ
ไส้หวานงัวครับ ไส้อร่อย
มาแซ่บมือไปด้วย บ่าย 2 โมงกว่าโรงเรียน
3 โมงแล้วก็มั้งเนี่ย แต่วิวดี บรรยากาศงาม
เขาห้วยเกียร์ซื้อก็แซ่บเด้อที่ว่า
นั่นที่แบบกองข้าวน้อยค่ะแม่เนาะ ตัวนั้นเลยเนี่ย
แซ่บนัวแล้วมันก็ลงคอนำเนาะ
ครับ
เป็นน้ำเนาะ นั่นน่ะ
หวานมะแตงครับ อร่อย แจ่วบักหุ่งอะไรก็สุดยอด
ไม่ให้จ้ำให้คุยโรงเรียนต้องซดเอาอย่างเดียว
กินแล้วหยุดบ่ได้ครับพี่น้อง มันแซ่บเกิน
เนี่ยมันถิ่มช่วง
มีดคนละอันเลยนะ นี่อันเล็กๆ นะ ปลากินเลยครับ
เดี๋ยวพี่หมีเชียงใหม่แล่นหาใส่ก็นอนมื้อนี้
บอกลูกสาวไปซื้อให้พ่อหน่อย
ใส่ได้ว่าเลย
ซื้อไส้มาด้วย หาซื้อน้ำปูมาพ่อแนะนำเด้อ เอาบักแตง เอาบักแตงมานำหมดเลย <laughs> จะตักน้อยก็อร่อย จะตักเยอะก็เผ็ด
กินน้อยๆ แต่ซอยถี่ๆ เพราะว่าเนี่ยเอาถี่ๆ จะกินคำใหญ่ๆ เนี่ยก็ห่างหน่อย
มันหยุดไม่ได้ มันเผ็ด มันแซ่บ โอ้ย ครับ คำข้าวเริ่มเล็กลงหน่อยละ ข้าวจะหมดกระติก ใส่ผักแป้นกับน้ำผักแป้นนั่นเองก็แซ่บด้วย
เข้ากัน
เวลาไปกินผัดไทยอะ เขาให้สองสามต้นเอง ผมนี่ บ้านข้างบ้านยายทวดปลูกเต็มเลย
จนคั้นส้มแล้วเนี่ย
ครับ เวลาไปกินผัดไทยเขาซื้อน้อยเดียว คิดในใจ วันหลังต้องเด็ดจากบ้านมาด้วย โอ้ นั่นเลย เอ้า หยุดไม่ได้ครับ อร่อยจนหยุดไม่ได้ พี่น้องดูนี่มีไส้พร้อมนี่ พี่น้องเบิ่งสีสันครับ ไม่อยากจะตักน้ำเลยอ่ะ แต่น้ำมันอร่อยมากนะ น้ำปลาร้าน้ำนี่อร่อยมาก แต่ว่าตักเยอะบ่ไหว เผ็ด
น้ำนัวเนาะ น้ำนัว
พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ กินกับไส้นะ ลำ แซ่บถูกใจ ลำขนาด เจ้าบอกเหงื่อไหล เหงื่อไหลไม่ได้ไหลครับ ไหลเข้าตาเลยอ่ะ เฮ้ย ได้ พริกไก่แน่นอน ลองเขี่ยน้ำออกหน่อย จริงๆ น้ำซุปนี่อร่อยมาก แต่ตักเยอะไม่ไหว เฮ้ย ขนาดน้าเล่ยังเผ็ดขนาดนี้ คิดดูลุงเด่นจะเป็นยังไง น้อง
มันหิวเขาหันลุงเด่น หิว เห็นบักพริกเป็นว่าคือไข่มันอันไหนคือสิหวานไปหมดเห็นไหม
เหมือนเชอรี่เหมือนนะ
ให้แล้ว
มันหิว หิวจัดจนแบบ
ตอนแรกว่า ว่าลุงเด่นไหนผานมะฮุ่งให้ซ้ำนี่เนาะ
เหลือครึ่งนึงนะพี่น้อง เหลือบักหลายนึงดู
น้ำพูนๆ ว่าในตำถาด
ไส้เป็นกิโลก็ไม่พอ เอาหมูมาย่างอีกครับ นี่แหละเขาเรียกโมโหหิวอะ โมโหหิวแบบนี้นี่เอง 3 โมงกว่าเนาะ เวลากัดไส้ก็ช่วยลดความเผ็ดไปเยอะนะ ไส้มันก็บ่เผ็ดครับ อร่อย ส้าบ่าแต๋งมันยังเหลือหลาย กินมันไปยาวๆ ครับพี่น้อง เบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ ยิ่งกินยิ่งแซ่บ มันน่ะ เช็ดเหงื่อ เอาเสื้อเช็ดเหงื่อแล้วน้าเล่กับลุงเด่นครับ ไหลเข้าตาเลยเหงื่อ
อันไหนก็ซ่าง ขอให้มันแซ่บไปก่อนนู้นเนี่ย
แซ่บจริงดิ กรอบ มะละกอตรงนี้กรอบมาก อร่อยมาก อร่อยจริง ไปแล้วครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้ใครมีโอกาสลองไปทำได้ สูตรตำบ่าแต๋งใส่น้ำปู แล้วก็มีสูตร
ส้าบ่าแต๋ง
ส้าบ่าแต๋งครับ อันนี้ก็ไอ้แจ่วพริกบักหุ่งครับพี่น้อง
แจ่วซั่ว
ซั่ว
ตำซั่ว ตำ
กินกับไส้
ตำ คิดว่าจะเอาในไส้เข้าไปครับ
แซ่บหลาย
พวกหยัง คือว่ากินกับนี่มันก็ข้าวคนละโรงเรียน
<laughs>
ต้องกินข้าวบ่ายเนาะ
นะครับ กินข้าวตอนบ่าย 3 ครับพี่น้อง เป็นกับข้าวที่อร่อยมาก เพอร์เฟกต์มากวันนี้ อิ่มสบายแล้ว ตอนนี้กำลังมองอยู่ กำลังจะเปิดอู่กันแล้วเลยเนี่ย กำลังมองหาอู่อยู่ <laughs> เปิดอู่ครับ ไม่ได้อู่ซ่อมรถนะ อู่พักผ่อน เอาก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆ ก็จะมานำเสนอให้เพื่อนได้ชิมกันได้เที่ยวกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ขอให้ผ่านอุปสรรคไปได้ไวๆ นะครับ คนทั้งประเทศไทยเนี่ยขอให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ให้ไวนะครับ จะได้เที่ยวกัน จะได้เดินทาง จะได้มีงานทำ จะได้กลับไปหา ไปมาหาสู่กัน จะได้เจอคนที่รัก จะได้เจอคนที่คิดถึงนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ลุงเด่นกับน้าเล่ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
แซ่บ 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 แซ่บแน่ แซ่บ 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 เอาสักคำหน้า ส่งท้ายไว้น้าเล่ เคี้ยวเพลินเนี่ย มันๆ นี่ครับพี่น้อง ยิ่งกินยิ่งมัน แซ่บแซ่บ ปิดคลิปปุ๊บเนี่ยพี่หมีสั่งแล้วเนี่ย ไปซื้อให้พ่อหน่อย ไส้วัว เอาไส้วัวสดนะ ไม่เอาไส้วัวแช่แข็ง เอาน้ำปูมาด้วยหนึ่งกระปุก อ๋อ อย่าลืมแตงกวาด้วยนะ ผักแป้นด้วย <laughs> ผักแป้นมานำเด้อลูกเด้อ พ่อจะซั่วบักหุ่ง <laughs> ส้าบ่าแต๋ง <laughs> แซ่บๆ ครับ มาแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศหน่อย กินข้าวแล้วมองบรรยากาศอย่างนี้นะครับหนู เป็นพาโนรามานะครับเนี่ย สวยๆ ครับ อยู่ไฮ่อยู่นา อีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวอีกหน่อยเขียวแล้วครับ ทำในนา นาปีกันเลย
นาปี
นาปีเนาะ
รอบนาปีแล้ว
ครับ รอบนาปีแล้วครับ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ